สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลนะฮะกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นค่ะวันนี้นะท่านผู้ชมเราจะมาสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของสื่อใหม่สื่อทางเลือกเพื่อประชาชนนะฮะนั่นก็คือสถานี Facebook สื่ออาสาประชาชน ซึ่งวันนี้เราได้เชิญหนึ่งในผู้ดำเนินรายการนะคะมาร่วมพูดคุยกันน้องยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะสวัสดีค่ะน้องยุ้ยค่ะสวัสดีคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ๊กส่วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
โอ้โหได้ข่าวว่าน้องยุ้ยมาทำรายการสื่ออาสาประชาชน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นของใครคะสื่ออาสาประชาชน
นี่คือสถานี Facebook Live สื่ออาสาประชาชนนะคะ โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
อ๋อ
หรือว่า Media Fund นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนที่มีเจตนารมณ์ในการที่จะสร้างระบบนิเวศทางสื่อที่ดีให้กับสังคมไทย
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ามาติดตามสื่ออาสาประชาชนของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้น้ำได้เนื้อในข้อเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะคะ เราจับคนที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะมาเจอกับคนที่หรือหน่วยงานที่สามารถช่วยเหลือได้ให้มาเจอกัน
แสดงว่า ทำหน้าที่มากกว่าสื่อแทนที่จะให้แค่ข้อมูลข่าวสารยังเป็นเรื่องของการประสานความช่วยเหลือด้วยมีผู้จัดหลายท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง อาสา หลายท่านเลยนะคะ
เช่นใครบ้างคะ
อย่างเช่นคุณ ONUMA เกษตรพืชผลอุ้ยคนนี้นะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาช่วยกันมาช่วยกันนะฮะแล้วก็มีใครพี่โหน่ง
ไม่ค่อยดังเลยนะคะคนนี้มาช่วยกันนะคะ พี่โหน่งอภิรักษ์อาหารพิชิตพนิชใช่ไหมคะแล้วก็พี่แป๊ะพี่กุ้งไส้ฟ้าเรื่องเศรษฐกิจรายงานข้อมูลข่าวสาร
พี่รัก ค่ะพี่กุ้ง ค่ะ ค่ะปากท้องพี่อิ๋ว
พี่อิ๋วสุภรัตน์นาคบุญนำนะคะพี่แป๊ะสุภาพชายบุตรจันทร์
ค่ะใช่แล้ว แล้วก็ยังมีในส่วนของทางพี่บุญมา
นะคะ โหเยอะ บุญมาศรีมา
นะฮะคือหลากหลายมาช่วยกันใช่ไหมคะคราวนี้ในส่วนของการช่วยกันตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมเราอยู่บอกอุ๊ยอยากเข้าไปดูจังเลยสื่ออาสาประชาชนเข้าไปดูยังไงแล้วจะติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ โอ้ช่องทางหลากหลายมากเลยนะคะชื่อก็บอกแล้วสถานี Facebook Live คือเป็น Facebook ที่เราไลฟ์สดกันทั้งวันนะคะตั้งแต่ตี 5จนถึง3 ทุ่มนะคะแต่ละช่วงก็จะมี
ในช่วงอาสาหาธรรมนะคะน้องยุ้ยแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านไม่ใช่แค่พี่ปุ๊กเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะก็ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปทีเดียวนะฮะอย่างเช่นท่านเจ้าคุณพยอมกัลยาโนวัดสวนแก้วนะฮะเจ้าคุณพิพิธวัดสุทัศน์นะคะมีท่านพระมหากิติศักดิ์จากวัดโพธาเตียนทางท่านพระครูประหลัดบัณฑิตจากวัดสังฆจายนะคะแล้วก็มีในส่วนของทางท่านพระธรรมกิติเมธีวัดอาจารย์คือพระเดชพระคุณเจ้าพระวิทยากรแต่ละท่านก็เป็นพระนักเทศจะมาสนทนา
ค่ะ พระพยอม ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ถามตอบปัญหาในรายการเราสดๆค่ะ
ค่ะ เห็นไหมก็เริ่มต้นนะคะพระนักเทศมาแบบแต่ละท่านนี่คือขั้นเทพกันอยู่แล้วตั้งแต่เช้า
ท่านเมตตามาก
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีช่วงอย่างอาสามาช่วยนี่นะคะก็คือใครที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรามาช่วยกันอย่างช่วงนี้คนติดโควิดกันเยอะใช่ไหมคะสายแน่นนะคอขวดแจ้งใครไม่ได้ไม่มาดูกันสักทีนี่นะคะเราก็เป็นสื่ออาสา
ค่ะ ใช่
เป็นสื่อกลางช่วยประสานให้อีกแรงหนึ่ง
อืมค่ะ
นะคะหรือคนที่อยากจะปรึกษาปัญหากฎหมายอย่างเงี้ยโอ้เยอะมากนะคะ
เรามีทนายความด้วยใช่ไหมฮะอืม
เรามีทนายความใช่ค่ะอาสามาปรึกษาปัญหากฎหมายกันสดๆเลยแล้วก็มีทนายความหลายท่านนะอย่างทนาย
ค่ะ
เกิดผลแก้วเกิดอย่างเงี้ยนะคะก็มาช่วยนะคะให้คำแนะนำด้านข้อกฎหมายแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะหรืออาสาหางานให้ทำอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ อ่า ต้องการมาก
คนตกงานเยอะใช่ไหมคะแต่ช่องทางมันน้อยอ่ะก็มาช่วยกันประสานมาอ่ะมีความสามารถด้านไหนช่วยอะไรกันได้บ้างก็ติดต่อมาคือหลายเรื่องสาธารณูปโภคสิ่งแวดล้อมแจ้งได้หมดนะคะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ดีจังเลยแล้วก็ยังมีนะฮะเรื่องของอาสาช่วยเกษตรกรนะฮะใครที่มีผลผลิตเยอะๆเราสามารถช่วยจำหน่ายได้หรือแม้แต่เป็นลักษณะของความก้าวหน้านะฮะในวัตกรรมด้านการเกษตรก็จะมีการสัมภาษณ์บอกเล่าให้ฟัง
อ่าค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ
อาสาพาเที่ยวนะฮะที่เที่ยวชุมชนดีๆที่ไหน
อืม ส่งเสริมการท่องเที่ยว
เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีในเรื่องของอาสาคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นเด็กมัธยมเด็กมหาวิทยาลัยรวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมส่วนรวมเราจะสัมภาษณ์ให้เห็นตัวอย่างดีๆอาสาเครือข่ายกลุ่มผู้ใหญ่ที่ทำงานจิตอาสาเพื่อส่วนรวม
อ่า ค่ะ อืมอืม
รวมกลุ่มการชมรมมูลนิธินั้นนะเราก็จะเชิญมาพูดคุยกันเรียกว่าสนุกสนานหลากหลาย
อืม ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าพร้อมจะให้ความช่วยเหลือแล้วกลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือมาเจอกันที่นี่แหละค่ะสื่ออาสาประชาชน
ค่ะ แล้วช่องทางติดต่อและติดต่อเราได้ที่ไหนบ้างคะน้องยุ้ยคะ
หลากหลายมากค่ะ Facebook Live นะคะคือแค่คุณเข้าไปในมือถือนะ Facebook แล้วคุณก็เขียนคำว่าสื่ออาสาประชาชนนะคะมันก็จะ pop up ขึ้นมาเลย
ค่ะ
เห็นการจัดรายการกันสดๆนะคะของผู้ดำเนินรายการหลากหลายแล้วก็ทาง
ใช่ค่ะ
Twitter นะคะ YouTube ก็เนี่ยชื่อเดิมชื่อเดียวกันสื่ออาสาประชาชน
ทุกแพลตฟอร์มเนาะ
นะ Instagram ก็มี TikTok ยังมีเลยจ้า
เว็บไซต์ก็ได้
น่ะใช่ Line แอด
<laughs> โทรศัพท์แล้วแอดก็มี
โทรศัพท์ Line แอดก็มีนะคะสื่ออาสาเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ add กันเข้ามาหมายเลขโทรศัพท์นะคะก็
ค่ะ
0817159551 0817159552 และ 0817159553 โทรมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้เจอพวกเราเนี่ยผู้จัดต่างๆมาร่วม
ค่ะ
ผู้จัดของเรานะฮะยังมีคุณโอ๊คนิธินาถราชนิยมมาช่วยด้วยเนาะฮะน้องเต้ยสุภชาสุภเมธีเป็นต้นนะฮะน้องดีดี้จตุรงค์นะฮะหลากหลายท่านมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะนะฮะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเรียกได้ว่าสารพัดปัญหาเดินหน้าร่วมแก้ไขสังคมไทยมีสุขนะคะกับสถานี Facebook Live สื่ออาสาประชาชนนะวันนี้ต้องขอบคุณน้องยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์มากๆขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ